โอ้โห เสียเวลาจริงๆครับเสียเวลาคนพวกนี้จริงฮะเบิ่มเบิ่มเซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยนะ เราก็อุตส่าห์ตื่นเต้นโอ้โหมันจะเซอร์ไพรส์มันจะไปบุกนั่นบุกนี่ แน่ อุตส่าห์ติดตามถ่ายทอดทั้งวันว่าจะมีการบูชายัญอะไรไหมนะครับ ปรากฏว่านะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะฮะหน่อมแนมมากครับมุ้งมิ้งมากนะ มาเซอร์ไพรส์คือปักหมุดเนี่ยฮะ ปักหมุดฝาส้วมเนี่ยนะครับ นี่คือ big surprise ของมันแล้วนะ แล้วก็มาทำพิธีอะไรก็ไม่รู้มุ้งมิ้งเหลือเกินมีพ่อพราหมณ์ด้วยนะพ่อพราหมณ์นี่ก็แบบเหมือนเล่นละคร แบบ เล่นละครเวทีอ่ะเอาใครที่ไหนก็ไม่รู้มาแต่งเป็นพ่อพราหมณ์ นะไม่ได้มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีความขลังอะไรเลย นะครับ คนเป็นพราหมณ์เนี่ยนะฮะก็ต้องถือศีล ทำสมาธิ นะปฏิบัติ อะไรต่างๆนะต้องมีความแบบเก่งกล้าอันนี้ไปเอาใครก็ไม่รู้นะ มาแต่งตัวเป็นชุดสีขาวแล้วก็มาท่องนะโม แค่นี้คาถาเขา นะครับ นะแล้วก็เซลฟี่กันเสร็จนะครับมาทำท่าเซลฟี่เซลเฟอร์อะไรกันก็ นะประกาศกลับบ้านเฉย นี่สสเจี๊ยบก็มานะครับมาชู3 นิ้วหมุดอะไรเนี่ยนะขอดูชัดๆหน่อยดิ หมุด3 นิ้วเนี่ย เขียนว่าอะไรเนี่ยณที่นี้ขออะไรของราษฎร นะ เวลาย่ำรุ่งอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกครับนะ แต่ว่าฮะมีคนแชร์รูปนี้มาครับบอกว่า พ่อพราหมณ์เนี่ยไม่ดูฤกษ์ดูยามเลย <laughs> ไม่ดูฤกษ์ดูยามเลยนะครับวันอาทิตย์ที่20เนี่ยเป็นวันห้ามทำการมงคลเขาบอกว่างี้นะ อันนี้แอดมินก็ไม่ได้รู้เรื่องของฤกษ์ยามอะไรหรอกแต่เขาแชร์มาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมด้วยนะครับ เขาบอกว่า ฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่ห้ามทำการมงคลเป็นฤกษ์มรณะ ฤกษ์อัปมงคลนั่นเอง นะครับ เนี่ยมีตัวเลขอะไรเป็นแฉกๆอยู่เหมือนกันเนี่ย นะฮะ ใครดูฤกษ์ดูยามเป็นก็บอกหน่อยมันมรณะจริงไหม <laughs> มันเป็นฤกษ์อัปมงคลจริงไหมนะฮะ แต่เขาคงคิดว่าเป็นอัปมงคลจริงแหละครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่ามาฝังอย่างเงี้ย ผิดกฎหมายครับ โดนคดีไปเรียบร้อยครับ กี่คดีแล้วเนี่ยนะบุกรุกโบราณสถานทำร้ายโบราณสถานนะครับ บุกรุกธรรมศาสตร์ นะฮะ โอ้โห อัปมงคลครับ เดี๋ยวมันกลับบ้านไปก็มันก็คงได้เรื่องราวที่เป็นอัปมงคลต่อชีวิตอีกเดี๋ยวมันก็คงได้หมายเรียกหมายอะไรตราคุดบินถึงบ้านแต่มันก็หาว่าคุกคามมันอีก นะตามสูตร นะครับ พอเขาจับมันมันก็ว่าคุกคามคุกคามคุกคาม นะ <laughs> คนก็ไปแห่ อะไรนะ แห่เชื่อมันนะ ก็ปัญญาอ่อนดีนะครับ มันก็รู้มุกอยู่แล้วว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ คราวที่แล้วมันก็อย่างเงี้ยนะครับ พอไปปราศัยเสร็จปราศัยผิดกฎหมายเสร็จคุกคามคุกคามคุกคามอยู่เงี้ย <laughs> มุกเก่าๆมุกเดิมๆอยู่เงี้ยไอ้คนเชื่อมันก็เชื่อ นะครับ ประหลาดจริงๆนะคนพวกนี้ นะ เป็นคนรุ่นใหม่แต่ ไม่เคยไปไหนเลยวนแต่อยู่ไอ้2475เนี่ย นะมึงจะปักกี่หมุดปักอะไรเนี่ยมันก็วนอยู่ที่เดิมเนี่ยปราศัยก็ปราศัยแต่เรื่องเดิม ไม่มีอะไรใหม่เลยครับ เสียเวลาจริงฮะอัปมงคลจริงๆฮะแต่เจ้าหน้าที่อย่าเพิ่งไปลื้อออกนะครับเดี๋ยวแอดมินจะเอาไปถ่ายรูปถ่ายอะไรหน่อย รีวิวหน่อย <laughs> จะเอา น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไปไล่หน่อยนะไปไล่ผี2475หน่อย นะ นะครับนะ นี่ฮะก็เป็นข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ ล่าสุด มาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกับ การเมืองกันต่อครับ วันนี้ย่ำรุ่ง 20 กันยายนนะฮะ ก็ คณะราษฎร 2563 นะครับเขาว่างั้นนะ เขาบอกประกาศตั้งเป็นคณะราษฎรวนเวียนอยู่แต่คณะราษฎรนี่แหละนะครับไม่ไปไหนสักทีนะมด พวกนี้พวกเดิมๆครับ ไอ้ที่บอกมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเนี่ยนะเนี่ยเซอร์ไพรส์มันเบิ่มๆแค่เนี้ย อะโถ <laughs> หนีไม่พ้น2475ครับ เอะอะก็2475นะไม่ไปไหนสักที นะครับวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย นะ นี่ฮะ ไอ้นี่พวกนี้ ก็นอนสนามหลวงครับ แล้วก็จำหน้าไว้ฮะ พอเดี๋ยวหมายศาลหมายอะไร นะครับ ส่งมามันก็หาว่าคุกคามอีกครับ นะเพราะว่าที่มันทำเนี่ยปักหมุดคณะราษฎรเนี่ย เป็นความผิดนะครับ นะเห็นมันทำกันมีพ่อหมออะไรด้วยมาท่องนะโม พ่อหมอดูแบบโอ้โหไม่น่า พ่อหมอแบบเนี่ยฮะ พ่อหมอแบบดูแบบไม่น่าเชื่อถือมากอะเนี่ยดูดิ เนี่ย <laughs> ไปเอาพ่อหมอจากไหนมาเนี่ยมาท่องเลยนะโมอยู่ บทสวดอะไรก็ไม่รู้ นะครับ มาปักหมุดนะดูแบบ หลอกเด็กหลอกเด็กอ่ะ มาท่องนะโม ดีไม่ของขึ้นเนาะ <laughs> นะครับ ก็ ทำการเจาะพื้นสนามหลวงนะครับ นะ ซึ่งก็มีโทษนะครับการทำลายโบราณสถานนะครับไม่ว่าจะทำลายด้วยการ พ่นสีขีดเขียนหรือวิธีการอื่นใดนะครับที่ทำให้โบราณสถานเนี่ย เสียหายหรือเสื่อมค่าเนี่ย ก็ต้อง ระวางโทษจำคุก7ปีปรับไม่เกิน 700,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นะ ก็เตรียมเงินเตรียมอะไรกันไว้ด้วยนะครับเตรียมก็คงจะได้เตรียมขอรับบริจาคกันต่อไป โดนหลายคดีเพิ่มเลย นะครับหลายกรรมหลายวาระเลยเนี่ย ทั้งบุกรุกทั้งทำลาย เอาป้ายอันเป็นอัปมงคลนะครับ ป้ายนี้ไปปัก ที่ ไหนเขาก็รื้อทิ้งหมดนะครับ ไอ้ป้ายคณะราษฎรเนี่ย นะ ของอัปมงคลอย่างเงี้ยนะครับ นะ เดี๋ยวเขาก็รื้อครับไม่ต้องห่วง นะปักไป10หมุดเดี๋ยวเขาก็รื้อไป10หมุดอะ ปักหมุดที่3หมุดที่4หมุดที่5ปักไปเถอะฮะ นะของอัปมงคลเขาไม่ให้อยู่หรอกนะครับ นี่ฮะสนามหลวงก็ถือว่าเป็นโบราณสถานแห่งชาติ นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ คนที่จะจัดการพวกนี้ไม่ใช่ใครครับพี่ศรีฮะ <laughs> พี่ศรีเขาก็บอกม็อบบุกรุกท้องสนามหลวงโดยไม่ขออนุญาตเอาไปอีก2ข้อหา นะครับผิดปอ362และม32พรบโบราณสถาน2504จำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 700,000 และนี่ มันทำลายโบราณสถานอีกเอาไปอีก14ปีครับเป็น2กระทงอ่ะ <laughs> รวมๆกันไปครับรวมๆกันไป นะ ป้ายอัปมงคลนะครับ ไอ้พวกนี้มันตั้งใจครับ ตั้งใจจะทำแบบนี้เพราะว่าพอเดี๋ยวเข้ามารื้อมันก็หาว่าคุกคามอีกมันปลุกมวลชนอีกนะ นี่ฮะ เพราะเขาต้องรื้ออยู่แล้วครับ มาทำลายโบราณสถานเนี่ยมันเอาของเป็นอัปมงคลไปเนี่ย ถ้าทางที่ดีนะฮะแอดมินแนะนำนะครับ ถ้ามันอยากปักมากเนี่ยให้ไปปักที่ไทยซัมมิตนู่นนะ ไปปักที่ไทยซัมมิตเลยตึกไทยซัมมิตเลยอยากจะปักกี่หมุดก็ปักไปเลย นะครับไม่มีใครไปรื้อด้วย นะฮะ มันปักสถานที่ โบราณสถานแบบนี้มันก็ต้องรื้อออกแหละครับ แล้วก็แถมได้รับ คดีกลับบ้านด้วย นะก็นี้ก็เป็นข่าวย่ำรุ่งนะครับมันบอกว่าต้องปักตอนย่ำรุ่งดีฟ้าไม่ผ่าเอาป้ายทองเหลืองเนี่ย นะครับถือทองเหลืองโล่ซะขนาดนั้นกลาง สนามหลวงเนี่ย อ่ะเดี๋ยววันนี้มันบอกจะไปบุกอะไรวะ บุกทำเนียบใช่ไหม นะก็เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะมี ใครเป็นได้แจ็คพอตนะสังเวย นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ